ที่ไปนั่นล่ะมันพากันนั่งซับลามีหันเลยกี่คันไปเบียดมัน
ครับผม เอาละครับมือนี่ มาพอเสียนไงแล้ววะนี่ <laughs> ฮิวเล่ครับ
อย่าปากอย่าปากอักเลยอักเลย
เอาปุ่นแม่นได้ปลาไง ถึกแหถึกแห วานถึกแหขันปั๊บเลยครับ ถึงพอถึกพอดี เอาบ่นี่ พี่โอเล่ ได้ มาโดนยังไงพี่ได้ปลายัง
บ่เห็นรถจอดผูกเปียนอนอยู่หันหัวกระยางมานี่
อ๋อมีคนหนึ่งอยู่หันน่ะ
รถจอดเห็นรถผมว่าสัน
เห็นไทเกอร์น่ะ ครับผม หมายปากตกครับอันนี้คือหมายปากตก ของ
มาบ้านเหียเด้อ
ลำสะเทียดครับ หนองเรือหนองเรือ
เห็นเขามาบ้านเหีย
มาบ้านแหแล้วครับเนี่ย
บ่ได้ประตูประกูเป็นบ่นี่มาบ้านเหีย
ว่าเสียวแหมาแล้วผมมา เอาไหนดีนอวะ
ปรากฏบ่ได้ก็ใส่เหียคนแล้ว
ตอนนี้ก็มาบ้านแหก่อนครับเอาจอกขึ้นก่อน จะฝ่ามาตกทอปรากฏนั่น ให้คนไทยบ้านตกก่อนพวกทางอื่นจะเฝ้ามาหลาย เต็มฝายอยู่รถ
เต็มนี้ติประตูน้ำ
โอ้ยครับผมบ่แม่นหนาบ้านเขาเจ้าคน
บ่แม่นจอกลงอยู่ติ
จอกลงครับพี่
เขาเปิดบ้านบ่เนี่ย
ผมบ่ได้แวนะผมมาเปิดน้ำพี่เลย
เปิดหรอ
ครับ โอ้ได้บ่ได้บ่ อึบอึบอึบ เอาครับว่านครับพ่อใหญ่ ไอ้ท้ายได้ปลาตัวใหญ่แน่เนี่ย นี่แหละครับหมองนี่มานี่ละหมองนี้ละ
มันถืออะไรค่อยไล่
ชว บนี่
เห็นปะ เห็นปะ
ครับ
ถืออะไรค่อยไล่นะไล่
แม่นครับผมอยากให้ได้หลายๆเหลียว
เนี่ย
คนไทยก็อยากเบิ่งหลายๆกันเนี่ย คนเบิ่งก็อยากเห็น
หลายไล่ไปโอ้ยจังน้องหันเนี่ยวาย เนี่ยมันไปเนี่ยวาย
เนาะ พอยกขึ้นนั่นที
ข้างล่างคุณละ
วิธีหากินน้ำแรกครับน้ำไหล
อาจารย์กูอีก
น้ำไหลครั้งแรก
ครับผม
อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างหลังครับ รุ่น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 สองดางพร้อมกันเลย
แม่ จิต
เอา มีไหม เอามีตัวครับ มีตัวคือกันมีตัวอยู่ เป็นปลาขาวเหรอ ปลาขาวปลาขาว
ได้
น้ำพันไหล นี่อีกผู้หนึ่งนี่ครับนี่มันหันได้ปลาไงเพิ่นมา
เขาลากคุณก็
ถือ
ไล่
หลายอยู่เพิ่นว่า
แม่น
เอาได้
พุ่นไปไล่ฟังพุ่นเขาถือหลาย
เออเพิ่นทั้งเพิ่น เพิ่นน่ะเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นน่ะยังคักด้วยน่ะ
อยู่พุ่นเดียวติดทั้งนั้นน่ะ
แม่สุดยอดได้
โอ้ นั่นน่ะเต็มเผาเลยบ้านี่ไว้อัญะเลยพุ่นน่ะ โอ้โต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 
แหกับหมัน
มัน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 
จักเป็นจังได
โอ้ยเฮ็ดใส่กล้องเลยตัวนี้ได้ยังหลายบ้านี่
<laughs>
ปลาครับปลากดครับผมปลากดครับปลากดรอบแรกเด้อครับเด้อ อีสานบ้านจานซิตี้ครับ แก้วแก้ว เยี่ยม นี่เลยครับ กลับมาถึงบ้านแล้วครับ เป็นผลงานของการตกปลากด ครั้งแรกของปีวันนี้ครับ ปี67เลยครับ น้ำมานะครับ น้ำลำสะแทดครับ นี่ครับไซโบครับไซโบน่าจะเป็นแม่ไข่ครับ นี่ ไซโบเลยครับ ดูน้ำหนักครับน้ำหนักครับผมนี่น้ำหนักครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3 กิโลครึ่งครับ 3 กิโลครึ่ง เป็น ก็พอได้เก็บเล็บครับ นี่ครับ พอได้เก็บเล็บกับเขาครับ แจ๋วแจ๋วครับ สารบ้านจานซิตี้ครับผม ปลาแม่น้ำลำสะแทดครับ สวยๆครับ